ใหม่ซุปอูนิทะเลแตก ใส่อูนิแบบฉ่ำๆหอมนัวทะเลเวอร์ยิ่งกินกับเนื้อวากิวมิยาซากิแบบนี้นะ บอกเลยว่าอร่อยมาก วันนี้ก็พามาที่ร้านนี้เลย Tenten สาขาสยามสแควร์วัน จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะทุกคนราคาเริ่มต้น 499 บวก วันนี้ก็จัดมาเป็นตัว Ultimate Buffet 899 บวกบวกๆเลย ที่นี่จะเป็นชาบู4ช่องที่มีน้องหมีแบบนี้นะ ช่วงนี้เนี่ยใครมากอมแนะนำเพิ่ม 50 บาทจะได้ซุปอูนิทะเลแตกแบบนี้มาทุกคน เขาจะบรรจงตักมาพูนๆแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆตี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 จนมันละลายเป็นเนื้อด้วยกับน้ำซุปในเซตเนี่ยจะมีหอยเชลล์ปลากระพงแล้วก็กุ้งแบบนี้ด้วยนะ ใส่ตามไปเลยรสชาติซุปจะนัวสุดๆไปเลยทุกคน เป็นความหอมความหวานความละมุนความลงตัวความกลมกล่อมอร่อยมาก พอซุปเริ่มเดือดนะ เอาเนื้อวากิวมิยาสกิ A4 ในตัวเซต 899 เนี่ยใส่ลงไปเลย ชาบูพอสุกกำลังพอดี ทั้งละมุนเนื้อทั้งละมุนอูนิบอกเลยคำนี้สวรรค์มาก แล้วก็มีทั้งเนื้อวากิวออสชักโลอันนี้ กับตัววากิวโซโตะโมโมทุกคน เนื้อร้านนี้ลายสวยมาก เอาไปชาบูในน้ำซุปหม่าล่าที่เข้มข้นแบบนี้นะ แล้วก็จิ้มซอสไข่ดองทุกคน
โอ้โห
หรือใครที่เป็นสายทะเลนะบอกเลยร้านนี้มีให้สั่งเยอะมาก ตัวหอยเชลล์นะ สดแล้วก็ไซส์ดีมากทุกคน แล้วก็ยังมีลิ้นวัวอาเจนสไลด์อามาเอบิซาชิมิหวานๆซูชิแบบพรีเมียมจัดเต็มไม่เลือกได้ไม่อั้นแบบนี้ทุกคน ส่วนซาชิมิแล้วก็ของกินเล่นแบบนี้นะ มีให้ตั้งแต่เซ็ต699 บวกแล้ว ส้มตำตัวนี้นะทำอร่อยจริงจังเกินเรื่องมาก แล้วอย่าเพิ่งกินจนอิ่มนะทุกคนเก็บท้องไว้กินของหวานต่อด้วยเพราะที่เนี่ยเขามีของหวานอีกเยอะเลยไอศกรีมฮาเกนดาสแบบไม่อั้นทุกคน ใครกำลังหาบุฟเฟ่ชาบูเนื้อดีๆ มีซุปอูนิแบบจัดเต็มแบบนี้นะ แนะนำเลยให้มาลองที่ร้าน Tenten Shabu ทุกคน อร่อยจริง confirm ไปลองกันนะ